พร้อมยัง test เสียงไหมหนึ่งสองสาม
ฮัลโหลครับ
โอเคเข้านะ
สวัสดีครับ
โอเค ไปค่ะ
ครับ
อ่ะวันนี้ วันนี้ Friend of Friend of Anessa ลูก
ครับผมก็วันนี้มากับ Anessa นะครับ ก็มากับเพื่อนๆ เยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีมิวเลิฟแล้วก็ น้องๆจากดูมันดีด้วยใช่ครับ ก็ สนุกสุดๆครับ วันนี้มาก็ทุกคนเนี่ยสามารถมาได้นะครับ ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ครับ ก็ มาช้อปปิ้ง Anessa กันได้นะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
กันแดดนี่มันดียังไง
กันแดดมันดียังไงบอกบอกแฟนๆสิ
ต้องถามว่าไม่ดีตรงไหนดีกว่าก็มันดีทุกตรงครับผม ครับ
ครอบครัวนี้ครอบครัวนี้อบอุ่นยังไงบ้างคะ Anessa
ครับผมโอ้โห ก็มีโอ้โหการคิดค้นสูตรมากว่าร้อยปีแล้ว ก็แน่นอนว่าต้องมีแบบว่าแฟนๆที่ loyalty ใช่ครับผมเราก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ใช้มาเป็นแบบ สิบ ปีแล้ว เชื่อว่าทุกๆคนในนี้ก็ต้องเคยใช้ Anessa แล้วก็ชื่นชอบกันอย่างแน่นอน
ตอบโจทย์คนเอเชียมากเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่าเนื้อก็บางเบาแล้วก็สามารถ protect ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่เหนอะหนะเลย
ใช่ครับ ก็ทาปุ๊บแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยแป๊บเดียวก็ซึมแล้วครับ
เพื่อนนะคะเป็นไงบ้างได้ได้ลอง Anessa กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่ะนานี้
ครับ
ได้ลอง Anessa
โอ้โห ผมใช้ everyday เลยครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาดี เขาเป็นถึงอันดับหนึ่งเอเชีย ผมก็สบายใจอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง นี่วันนี้ผมเพิ่งแนะนำให้น้องพร้อมใช้ เป็นไงบ้างครับน้องพร้อม
ชอบอยู่แล้วครับปกติผมใช้สีสีชมพู
อ่า
เมาเมามิล
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าเป็นกันแดดที่ซึมง่ายแล้วก็ใช้ดีครับ
ใช่อะอย่าง เอ เจ เจ เจ
เป็นไง
ผมส่วนตัวผมผมใช้สีชมพูเหมือนพร้อมครับ
อ่า
ใช่ครับ
ผิวแพ้ง่ายผิวแพ้ง่าย
ใช่ผิวแพ้ง่ายผมเป็นคน
เห็นเขาบอกว่าซึมไวซึมไวนี่เป็นยังไง
ซึมไว
ซึมไวยังไง
ถ้าทาทาปุ๊บ
ทาปุ๊บ
คือคือตอนยังไม่ทาก็ปกติแต่ทาปุ๊บก็
อ่า เฮ้ย
อันนี้
ซึมคนละซึม
อ๋อขอโทษครับไม่ไม่มันซึมเร็วจริงๆครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหนอะหนะใช่แล้วก็ผิวผมบอบบางครับ ใช้เอ่อสูตรสีชมพูมันก็มัน
เข้ากับเรา
ใช่เข้า ก็คือของผมเนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้มาจากแม่คุณแม่เป็นคนแนะนำมา คือตอนแรกผมไม่ได้ใช้กันแดดใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ใช้กันแดดแล้วก็ได้รู้จักเพราะว่าแม่ลองให้ใช้เพราะว่าแดดเมืองไทยมันแรงมากก็เลยได้ใช้ Anessa
สกายฝากเลยแล้วกันค่ะ Anessa ค่ะ
ครับผมก็ฝาก Anessa นะครับ อีเวนต์นี้นะครับก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า นะครับวันอาทิตย์ สิบห้า วันอาทิตย์ กันยายนกันยายนนี้ <laughs> ถูกแล้วครับผม
มาถึงซีรีส์เราบ้าง
ครับ
ถ่ายทำอยู่นานใช่ไหม
ก็
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตอนนี้อัปเดตความคืบหน้าหน่อย
ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอ on air ล่าสุดเพิ่งได้แอบดู trailer ใช่
เป็นไงบ้าง
บอกเฉยๆให้ทุกคนตื่นเต้น แต่ไม่บอกหรอกว่าเป็นไงบ้าง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
อยากให้ดูอยากให้ดูอะอยากให้ทุกคนดูเพราะว่าคือคือจริงๆ พอดู trailer ละอ่ะ spoil นิดนึง
มันตื่นเต้นเนาะ
เออมันดี
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รู้สึกรู้สึกว่าส่วนตัวส่วนตัวชอบที่ตัวเองเหนื่อยมาถือว่าแบบเออแค่ trailer เราก็โอเคละ
คุ้มแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ชอบคนตั้งใจกันมาก
อันนี้คือทีมทีมนักแสดงทั้งหมดเลย
ใช่
ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ส่วนหนึ่งยังมีอีก
ยังมีอีกครับ
เป็นครึ่งโหลอะผมว่า
อันนี้จริง ๆ ก็คือแบ่งโรงเรียนกัน
ใช่
อันนี้ผมจะเป็นอุดรพิทักษ์อันนี้จะเป็นแก๊งอ่า
ใช่
เทพบุรพา
เทพบุรพาใช่
คนไหนดีบ้างเนี่ย
ดี
โอ้ดีทุกคน
ไม่มีใครดีสักคน
ดูจากหน้าแล้วกันนะครับ
เป็นแก๊งเด็กแสบ
ครับ
ประมาณนั้น
บอกเยอะไม่ได้แล้วกัน บอกเยอะไม่ได้ อยากให้ไปดูอยากให้ไปติดตามกันครับอยากให้ไปติดตามกัน
แน่ๆก็คือในแบบใน trailer ที่เคยดูก็คือแบบก็ตีกันสุดฤทธิ์อยู่
ใช่
อันนั้นยังส่วนน้อย
ก็บูก็บูสุดๆอยู่
ครับ
เรียกเรียกว่าเป็นแอคชั่นดราม่าแล้วกัน
อ่า
ครับ
แอคชั่นนี่แอคชั่นแค่ไหนบอก
โอ้โหอ่ะเรียกว่ามีทุก episode ครับ
ฮะ
มีทุก อี พี อ่ะ
ก็คือตีทุก อี พี
ตีกัน
ก็คือไม่ได้แผลก็คือไม่ใช่ High School Frenemy ครับใช่ใช่
จริง
ต้องเลือดออก
ใช่
แต่ว่าทุก อี พี แล้วดราม่าล่ะฝั่งดราม่ามันก็ต้อง
โอ้
แค่ไหน
ก็ทุก อี พี
ทุก อี พี
ผมรู้สึกว่าทุก อี พี เหมือนกันค่อนข้างหนัก
เออ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตีไปด้วยดราม่าไปด้วย
ตีไปด้วยดราม่าไปด้วย
โอ้
แต่ก็จะมีความรู้สึกอื่นๆกล้อมแกล้มไป
เออระหว่างใครกับใคร
อ่าทุกๆคน ทุกๆคนนะที่นี้
ทุกคน
เมื่อกี้ทีมงานบีบอกว่าไงนะ
อะไรนะครับ
ทีมงานบีบอกว่าไงนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งบอกอะไรที่มัน spoil เยอะ
เออ
เออใช่
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
เออ แล้วบอกได้แค่ไหน
แค่นี้
แค่นี้พอ
เราเล่นเราเล่นแต่ก็มันใกล้แล้วมันใกล้มากๆแล้วอีกเดือนเดียว ซึ่งระหว่างไอ้ก่อนหนึ่งเดือนที่จะ on เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นชิ้นงานโปรโมทความสัมพันธ์ตัวละคร แล้วก็ trailer ก็น่าจะปล่อยมาก่อนหน้าซีรีส์ on
เออก่อนหน้านี้แบบมีคิวบูเยอะ เหมือนมีคนได้รับบาดเจ็บ
ครับ
something เป็นไงบ้างนะใครนะ
ผมเอง
งานนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างลูก
ก็เป็นอุบัติเหตุแบบไม่ได้ตั้งใจก็ถือว่าค่อนข้างหนักหนักที่สุดในชีวิตละครับก็จมูกแตกจมูกแตกเลยครับ แต่ว่ามันก็เป็นความผิดพลาดครับ แล้วก็ตอนนี้พักฟื้นทุกอย่างโอเคกลับมาถ่ายทำ
ตอนนั้นเบรกไปกี่เดือน
เอ่อประมาณ
สองเดือนสองเดือน
สองเดือน
สำหรับงานนี้คนเดียว
ทุกคน
เบรกเบรกทั้งกองครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นนักแสดงที่ต้องเข้าด้วยกันตลอด
แล้วมันแบบอันนี้คือแอคชั่นแบบหนักหน่วงเหรอมันถึงแบบว่า
มัน
อุบิเหตุเยอะขนาดนี้
มันหลาย ๆ เรื่องครับมันมันไม่ใช่แค่เรื่องแอคชั่นมันแบบ
มันมีปัจจัยหลายปัจจัย
ใช่ใช่มันมีหลายเรื่องเกี่ยวใช่
บางครั้งมีฝนตกมีอะไรเงี้ยครับมันเข้า
เพราะฉะนั้นครับอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆครับ ขนาดนี้แล้วนะ
ใช่
แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วบอกได้ไหม
หมายถึงว่า
สำหรับการถ่ายทำ
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จบแล้วครับ ครับผม
ได้ดูแน่นอน
ก็เหลือแต่ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่
เดือนหน้าเดือนหน้าชัวร์ชัวร์
ชัวร์นะ
ชัวร์ใช่ไหมครับพี่ส้ม
ชัวร์
ชัวร์
ใช่ไหมครับเดือนหน้าใช่ไหมครับ
ชัวร์ชัวร์ confirm
เอาจริงตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นรู้สึกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งผลงานที่แบบตื่นเต้นมากๆ รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนดูอ่ะพอพอพอพวกเราทำเสร็จแล้วพวกเรายังคุยกันเลยแบบว่า อยากอยากมานั่งดูด้วยกันอยากอยากอะไรเงี้ยเห็นพร้อมจะเปิดโรงหนังไป
ที่บ้านที่บ้าน
ครับครับผมชวนไปดูที่บ้านเฉยๆครับ
อ๋อครับ
เราสองคนอยากบอกอะไรแฟนๆไหมรอชมเนี่ย
คือจริงๆผมก็พี่เขาพูดมาหมดแล้วล่ะครับแต่ว่า
พูดได้พูดได้
พูดได้พูดได้
คือจริงๆผมผมผมว่าเอ่อเรื่องเนี้ยครับทุกคนนะครับตั้งใจกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะผมก็
เหนื่อยกันหมดทุกคน
ใช่ทุกคนเหนื่อยหมดผมก็อยากให้ทุกคนนะครับแบบได้ติดตามแล้วก็รับชมครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันทำทุกคนจริงๆครับก็อยากให้ทุกคนเอ่อติดตามด้วยครับ
เราจะไม่ได้เห็นเรื่องประเภทนี้แบบบ่อยๆอยากให้ทุกคนติดตาม
ใช่ใช่ ใช่อยากอยากให้รู้ว่าเออเราก็สามารถแอคชั่นได้ ไม่ใช่แค่ตลกหรือดราม่า
อืม
อยากเน้นว่าเออเราทำได้
เราแอคชั่นได้
ใช่
ครับ
เราดราม่าได้
ดราม่าได้
เออ
เอาทุกอย่าง
สกาย
ครับ
ร่างทองยังอยู่ไหมคะ
ร่างทองยังอยู่ไหม
ร่างอะไรนะฮะ
ร่างทอง
ร่างทองโอ้ยพวกเราร่างทองทุกคนครับ เพราะว่าก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ย เรามีไปเรียนแอคชั่น ไปต่อยมวย เพราะงั้นทุกคนเนี่ยร่างทองครับ
ก็เปล่งประกายกันในกองทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช้อเนซ่าก็เลยได้เป็นร่างทองด้วย
แต่ว่าปิดกล้องแล้วก็ยังอยู่ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ปิดกล้องแล้วยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
ครับ
โฆษณาซิเนี่ยในกองทั้งหมด
ครับ
ที่ยืนทั้งหมดเนี่ยใครทองที่สุด
โอ้โห
ใครเปล่งประกายที่สุด
น่าจะคนนี้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้สกายดีกว่า
มึงต้องเอาคนที่ไม่อยู่ในนี้สิ
อ๋อเอาเราจะไม่ขายไม่แบบ
ผมทุกคนรู้ว่าผมทองหมดแล้ว
อ๋อ
แบ่งให้คนอื่นบ้าง
นานี้อ่ะนานี้อ่ะ
ครับ
ทองไหมเราร่างทอง
ไปเงินได้ไหมครับ ไม่ไม่ค่อยทองเท่าไหร่ครับใช่ครับ
ก็คือแวววาว
เป็นอ่าเป็นแวววาวแทน
แต่คนนี้เข้าฟิตเนสตลอดเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครครับ
นานี้ไงครับ
อ๋อครับ
อาถามถึงการดูแลตัวเองบ้างตอนนี้คือมันต้องฟิตหนักขนาดไหนอะครับเพื่อให้แบบว่าเออรูปร่างยังคงเป๊ะอยู่ตลอดเวลา
ช่วงนี้อะครับ
อ่าฮะ
ครับผมก็เรื่อยๆครับ จริง ๆ ก็วันไหนถ้าว่างก็จะพยายามไป ใช่ก็พยายาม maintain รักษาให้มันแบบว่าอยู่กับเราไปได้นานๆ เพราะกว่าจะมามาได้แต่ละทีก็ใช่ว่าจะง่ายๆเนาะ
ใช่
ใช่
ดาราตอนนี้หลายคนเขาโชว์ร่างทองกดร่างทองกันเยอะเลยเหมือนกันนะจะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหมคะ
ครับ เฮ้ยไปรอดูในซีรีส์แล้วกันนะ
มีเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอก
ไม่มีมีเห็นเหรอที่ที่จะให้รอดูเนี่ย
ครับอะไรนะครับ
จะมีให้เห็นใช่ไหมที่จะให้รอดูร่างทอง
ผมก็
มีบ้างก้อมแก้มก้อมแกล้ม
ไม่ให้กำลังใจแฟนๆได้รอตั้งแต่
ผมกลัวแฟนๆเสียใจอ่ะ
เฮ้ยอย่าดิเรามาถึงขั้นนี้แล้ว
โอเค ครับผมไปฝากดูด้วยครับ
ร่างทองของนานิ
ไม่มี ไม่มี
เราก็จะแข็งแกร่งทุกคน
ครับ
ครับ
สกายสกายอ่ะนิดนึงคือน้องเทนนิสก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าเขาปลื้มสกาย
อ๋อครับพี่เทนนิส
เขาได้เหรียญทองโอลิมปิกมาอีกแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เราได้ติดตาม
โอ้ดีใจครับผมดูไลฟ์สดอยู่ ตั้งแต่รอบแรกเลยแต่ว่ารอบสุดท้ายไม่ได้ดูเพราะว่าต้องตื่นมาออกกองเรื่อง High School Frenemy นั่นแหละ ใช่ครับก็เลยไม่ได้ดูก็ได้อัดคลิปแสดงความยินดีกับพี่เขาไปแล้วครับก็ ดีใจมากๆใช่ครับมีโอกาสได้เคยเจอเคยคุยกับพี่เขาก็ โหเป็นแบบว่า ฮีโร่ของคนไทยเลยใช่ครับ
พวกเราเชียร์กันในกองเลย
ใช่
โดยเฉพาะสองคนนี้นี่แอบแอบแบบอยากตีแบดตามเลย
เฮ้ยเขาเทควันโด
เขาเทควันโด แค่นี้
เฮ้ยก็เราคุยกันเรื่องโอลิมปิกไม่ใช่เหรอ
โอลิมปิก
ได้เข้าใจได้
ใช่
ได้หลายเหรียญ
เอาก็ เอาก็คุย
ไม่เป็นไรเว้ย
เป็นมุก
ไม่เป็นไรเขาชื่อเทนนิสเขายังเทควันโดได้เลย พรุ่งนี้เขาอาจจะมาเล่นแบดก็ได้
ผมขออภัยจริงๆไม่ผมอะฟังแต่ผมเข้าใจว่าคุยกันเรื่องโอลิมปิกไง
เข้าใจได้เข้าใจได้
พวกเราเชียร์กันตอนนั้นพวกเราเชียร์กันจริงๆ present
อยากวิววิววิว
ใช่ใช่ครับ ขออภัยด้วยครับ ผมผมเชียร์คุณพี่เทนนิสเหมือนกันครับสุดยอดเก่งเก่ง
โอเค
เถอะ
เอ็นดู
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย